สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DeepThink รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกของการศึกษา ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกส่วนของชีวิตครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ A I หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่ไม่ได้แค่มาเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิต แต่ยังมาเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้ และวิธีที่ครูสอนด้วยครับ เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียน Alpha School ในอเมริกาครับ เขานำ A I เข้ามาใช้อย่างเต็มตัวในการเรียนการสอน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้น่าสนใจมากนะครับ เด็กๆของเขาสอบได้คะแนนสูงสุดในระดับท็อป สองเปอร์เซ็นต์ของประเทศเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าผลสอบก็คือ รูปแบบการเรียนรู้ที่เขาใช้ที่เรียกว่า Mastery Based Learning หรือเรียนให้เก่งจริงก่อนจะไปต่อ ฟังดูง่ายนะครับ แต่ระบบการศึกษาส่วนใหญ่ไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะเรามักจะเรียนเป็นกลุ่มๆ ไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็ต้องตามเพื่อนให้ทัน ทำให้เด็กบางคนเรียนไม่ทัน ถูกตราหน้าว่าหัวช้าและเด็กบางคนที่เก่งมากๆ ก็ต้องเสียเวลา เพราะต้องรอเพื่อนๆคนอื่นๆครับ แนวทาง Mastery นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะครับ จริงๆ แล้ว Khan Academy เขาทำมาเป็น สิบ ปีแล้ว ซึ่งก็ได้ผลดีมาก และประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสิงคโปร์เขาก็ใช้หลักการนี้จนกลายเป็นประเทศที่โดดเด่นทางด้านคณิตศาสตร์ระดับโลกเลยทีเดียวครับ ทีนี้พอ A I เข้ามาเกี่ยวข้องก็ยิ่งน่าสนใจ เพราะ A I สามารถวิเคราะห์ได้ทันทีว่าเด็กคนนี้เข้าใจเรื่องไหนแล้ว เรื่องไหนยังไม่เข้าใจ และควรจะเรียนอะไรเพิ่มเติมต่อไป A I จะสร้างเส้นทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้แบบเรียลไทม์เลยครับ และบทบาทของครูจะเปลี่ยนไปยังไง อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในอดีตครูต้องเป็นทุกอย่างในห้องเรียน ไม่ว่าจะสอน อธิบาย ตรวจการบ้าน จัดระเบียบชั้นเรียน แต่ว่าพอ A I เข้ามาช่วยในด้านเนื้อหาวิชาการแล้ว ครูก็สามารถเปลี่ยนบทบาทจากผู้ถ่ายทอดเนื้อหา ไปเป็นโค้ชที่เน้นการดูแลผู้เรียนเฉพาะจุด เป็นที่ปรึกษาสร้างแรงบันดาลใจ และช่วยพัฒนาเด็กในเรื่องที่ A I ไม่สามารถทำได้ครับ โรงเรียน Alpha School เขาให้เด็กเรียนเนื้อหาวิชาการกับ A I แค่วันละ สอง ชั่วโมงเองนะครับ ที่เหลือเด็กเอาเวลาไปฝึก Public Speaking เรียน Coding หรือทำ Passion Projects ที่สำคัญคือมีวิชาชีวิต ที่โรงเรียนทั่วไปแทบไม่ได้สอนกันครับ เด็กได้เรียนรู้เรื่องที่เขาสนใจจริง ๆ และโตขึ้นมาอย่างมั่นใจในตัวเองครับ ทีนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านคิดต่อนะครับว่า ในบริบทของประเทศไทย ถ้าเราอยากลองนำแนวทางนี้มาใช้ มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แน่นอนครับว่าการนำ A I เข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะระบบการศึกษาของเรายังติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยถ้าเรานำแนวคิดนี้มาปรับใช้ทีละส่วนก่อน เช่น ใช้ A I ช่วยครูในการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของเด็กแต่ละคนก่อน จากนั้นครูก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้ประกอบการสอนและการดูแลเด็กได้ตรงจุดมากขึ้น สิ่งที่บทความนี้ทิ้งไว้และน่าคิดต่อมากๆ ก็คือประเด็นเหล่านี้ครับ ถ้าทุกคนเรียนต่างกันหมด เราควรมีวิธีวัดผลอย่างไรดี แล้ววิชาอย่างจริยธรรม ศิลปะ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับจิตสำนึก เราควรใช้ เอ ไอ อย่างไร หรือควรใช้เลยหรือไม่ และสุดท้าย คุณสมบัติใหม่ๆ ที่ครูในยุค เอ ไอ ควรมีคืออะไร ผมคิดว่า เอ ไอ ไม่ได้เข้ามาเพื่อลดบทบาทของครูเลยนะครับ ตรงกันข้าม เอ ไอ อาจเข้ามาทำให้ครูได้กลับไปเป็นครูอย่างที่ครูควรจะเป็น คือการเป็นผู้ดูแล เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นโค้ชชีวิตของเด็กๆ ไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดเนื้อหาในตำราเท่านั้นครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ DeepThink แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับหัวข้อที่น่าสนใจอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ